ส่งข้าวส่งน้ำให้วันละ 25 ชั่วโมงไปเลย และนักแสดงสาวที่ไม่ใช่แค่หนุ่มๆนะคะ ยังทำให้สาวๆใจสั่นกันทั้งประเทศ ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้กับมาริโอ้ เมาเร่อและฟรีนสโรชาจาก
เดี๋ยวได้มือถือก่อนค่ะหยุด up story ก่อนเนาะ
โทษครับ
ไม่เป็นไรจ้า แหมเดินขึ้นมาเวที up story เลยแท็กแฮชแท็กงานหรือยังเขามีแฮชแท็ก3อันนะคุณแฮชแท็กยัง
ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งสื่อมวลชนและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
ซีนเมื่อกี้ที่ผมเดินกับโน่ถ้าไม่ชอบลบทิ้งได้เลยนะครับไม่ว่ากัน ครับ
ไม่เป็นไรเราทำไปก่อน
โอเคฮะได้ฮะ
ไอ้ชอบไม่ชอบเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ในจักรยานของเขาเอง
ได้จะวิจารณญาณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับได้ครับ
อ่ะมาทั้งสี่ท่านนะคะอยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวร่วมพูดคุยกันสักนิด
ครับสวัสดีครับ
ใบเฟิร์นพัดกรนะคะ
ใบเฟิร์นน่ารักมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ลูกลุงลงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
พ่อฉันชื่อลุงลงค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะพี่คนนี้ชื่ออะไรคะ
อ้นศรีพันธ์ครับ
อันนี้ไม่ใช่คำถามค่ะแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะถามคำถามหลักๆที่เกี่ยวกับเรื่องนะคะถามน้องฟรีนก่อนดีกว่าคนแรกเลย
ครับขอโทษครับ ได้ครับ
ชื่นใจไหมชื่นใจไหมคนมาเชีย
ขอบคุณแฟนคลับผมทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมาก
เดี๋ยว ไม่ใช่ โอเค เข้าใจแล้วเดี๋ยวให้กรี๊ด แล้วคราวนี้ ให้กรี๊ดเดี๋ยวกรี๊ดยาวๆเลยนะเดี๋ยวเรามานัด
เขาจะกรี๊ดคุณจะไปห้ามเขาทำไมล่ะฮะกรี๊ดเลยครับกรี๊ดเลย
ดิฉันไม่ได้ห้ามแต่บอกว่าเดี๋ยวให้กรี๊ดทีเดียวเดี๋ยวจะนัดรวมตัวกันเลย
หรอ อ่ะโอเค
เที่ยงคืนเดี๋ยวมากรี๊ดพร้อมกันตรงนี้
ไม่เดี๋ยวหนังจบพอดีเอาเป็นว่า
ก็หลังจากหนังจบไง
โอเคได้ครับ
ถามน้องฟรีนดีกว่าเมื่อกี้นี้เราได้เห็นแล้วไรเดอร์3ท่าน
ค่ะ
ที่มาร่วมประกบกับน้องฟรีนกับการทำงานภาพยนตร์เรื่องแรกหรือเปล่า
เป็นเรื่องที่สอง
เรื่องที่2แล้วแต่การร่วมงานของเขาทั้ง3คนครั้งแรกถอยหลังทำไมน้องฟรีนถามคุณถอยหลัง
ไม่จะได้คุยกันได้ไงครับจะได้คุยกันได้
ไม่ดังไหมคะ
ไมค์น้องฟรีนดังไหมครับ
ดังค่ะไมค์น้องฟรีนดังไหมคะทุกคน
ขอเสียงไมค์เพิ่มหน่อยนะครับทุกคนเลย
ไม่ดังไม่ดังขอเสียงไมค์เพิ่มหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ยินไหมคะ
มาเปลี่ยนไมค์ให้น้องฟรีนค่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะอ๋อโอเคเอาของ
ได้ไหม ฮัลโหล test น้องฟรีนฮัลโหล test มะเขือเทศมะขามเทศเอาลองดู
ไม่ได้ยินเลยอ๋อเดี๋ยว
ฮัลโหล test
ครับ
test test 1 2 3พูดสิ
test test
เน่1 2 3 test
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสาม test
ได้ยินไหมคะ โอเค
โอเคค่ะ
คำถามแรกพี่ถามแล้วนะ
ก็ ถามว่าอะไรนะคะ
เอา
ล้อเล
ถาม่ว่าร่วมงานกับทั้ง 3ท่านพี่โอพี่อาร์ตแล้วก็เซียนหรั่งครั้งแรกเป็นไงบ้าง
น เข้าใจ โอ้ สนุกมากค่ะ คือในหนังแบบเหมือนหนูไป ไม่ได้ไปทำงานเหมือนหนูไปเล่นแบบเล่นตลก
ไปสนามเด็กเล่น
กัน ไปสนามเด็กเล่นสนุกมากแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องไรเดอร์
แฟนๆเขาแอบเป็นห่วงว่าการร่วมงานของน้องสลาไหมปวดหัวไหม
ไม่กินไม่กินเลย happy มากค่ะ
happy
ดีใจ
ใครที่แบบเวลาเรามากองแล้วเราเจอแล้วเราดีใจสุดแบบอุ๊ยดีใจจังเลยได้เข้าฉากกับคนนี้ด้วย
ดีใจทุกคน
ดีใจทุกคน
ใช่ค่ะ
เสียใจสุดมีไหมเสียใจ
เสียใจสุด ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่ตาแหวกมาทางเรา
ไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะต่อไปถามมาริโอบ้างคุณมาริโอ
ครับ
ครับ
คะครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับน้องฟรีนถูกไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเจอน้องฟรีนเลยครับอันนี้เป็นผลงานแรกกับน้องเลย
ครั้งแรก เห็นบอกว่าพี่โอประทับใจในการทำงานของน้องมาก
ก็จริงๆเราก็แบบว่าไม่ได้เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยร่วมงานครับแล้วก็ตอนที่ก่อนเล่นเราก็มีได้เวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยครับก็ทำให้แบบเรารู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ต้องแล้วก็ที่ประทับใจฟรีนเลยคือตอนที่เราเล่นอยู่แล้วมันเป็นซีนดราม่าอะไรเงี้ยแต่น้องเขาไม่ไปไหนเขายืนส่งอารมณ์ให้อยู่หลังกล้อง
ค่ะ ค่ะ ทั้งที่เขาไม่ได้กล้องไม่ได้จับไปที่เขา
ไม่ถ่ายเขาแล้วถ่ายโอ้
ถ่ายโอคนเดียวแต่เขายืนส่งอารมณ์ให้
ครับ ยืนส่งให้
ถ้าเทียบการทำงานที่ทุ่มเทกับน้องฟรีนกับเซียนหรั่งกับอาร์ตนี่การทำงานมีความแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันคนละแบบ
ยังไง
น่ารักคนละแบบ
น่ารักคนละแบบน้องฟรีนนี่คือทุ่มเท
ใช่ ทุ่มเท
คุณเซียนหรั่งกับคุณอาร์ตนี่
เซียนหลังนี่เลิกตี 5เขายังนั่งอยู่เลยเขาเลิกตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วแต่ตี 5เขายังอยู่ที่กองอยู่เลย
ทำไมเขาไม่กลับบ้านกลับช่องคะ
เขานอนแถวนั้น
ไม่มีห้องให้กลับครับ
เขาก็นอนอยู่
ใช่ครับ
นอนอยู่ตรงในกองทุ่มเทมากๆแล้วคุณนี้อันนี้คือเห็นได้ข่าวว่าเสร็จตั้งแต่
กอง ทุ่มเท
2 ทุ่มแต่กลับถึงบ้านประมาณตี 5ใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้พูด
เฟิร์นอย่าพูดอย่างนั้นนะครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวบ้านที่บ้านจะชิบหายเอานะครับ อย่าทำนั้นเลยครับ
อ่ะก็คือร่วมงานครั้งแรกบอกว่าทุ่มเทมากเหมือนมีซีนหนึ่งที่แบบน้องฟรีนเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยฝุ่นเฟิร์นอะไรนี้ก็ไม่กลัวเนี่ยคุณโน่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะที่แบบว่าไม่กลัวร้อนไม่กลัวฝุ่นไม่กลัวอะไรเลย
หมายถึงน้องฟรีน
น้องฟรีน
โอ้โห ไม่กลัวเพราะว่าตอนเราถ่ายในโรงพยาบาลร้างจริง ๆ ครับ แล้วมันแบบบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะแบบฝุ่นเยอะมาก เดินไปแทบไม่เห็นหน้ากันเลยฮะ
ค่ะ
แต่น้องฟรีนก็ไม่บ่นสู้ตาย
สู้แล้วคุณอาร์ตบ่นไหมคะ
บ่นตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เท้าเหยียบกองเขาก็บ่นเลย
อ้าว
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้ผู้จัด
เอากูมาฆ่าใช่ไหมครับเนี่ย
พิจารณา
เราไม่ได้บ่นเราแค่บอกว่าเฮ้ยพี่ตรงนั้นมันยังไงบ้างเออเดี๋ยวฝุ่นมันเยอะอะไรเงี้ย
มีฝุ่น เรามีลูกเราเล็ก
ใช่แต่ว่าเข้าปอดมันจะไม่ดีไง
อ่ะ
อ่า
ถามอีกคำถามหนึ่งถามเซียนหลังบ้าง
ได้เลย
ครับผม
ในเรื่องราวเซียนหลังรับบทเป็นเสือยอด
ครับ
ใช่
เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
เขาถามเขา
อ๋อโทษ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  อยากคุยด้วยอยากคุยด้วยไง
เห็นบอกว่า เดี๋ยวถามเดี๋ยวเที่ยงคืนมาคุยพร้อมกับพีทเลย
เอา ได้เลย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 
ถามเซียนหลังในเรื่องเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์มีคน
ครับ
follow อยู่4
สี่คนครับ
แต่เรื่องจริงล่าสุดเลยที่คุณนำพาคุณมาริโอไปอยู่ในช่อง
ครับ
YouTube คุณเป็นแขกรับเชิญ
ครับผม ใช่ครับ
เห็นบอกว่ายอดถล่มทลาย7วันนี้คนดูเท่าไหร่นะ
ตอนนี้น่าจะเข้ากำลังเข้า6 ล้านครับ
6 ล้านวิว
หก ใช่ครับ
ใช่ไงไม่ใช่มุกสิถามจริง
ทำไมจังหวะสมกึกสมกักกันจังเลยฮะ
ยอด follow ตอนนี้แตะล้านคนแล้ว
ครับ
ล้านคนแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างแตกต่างจากในเรื่องจากชีวิตจริงแตกต่างกันเยอะขนาดไหนคุณไปใช้วิธีไหนในการหลอกล่อคุณมาริโอให้มาอยู่ช่องคุณได้
ผมบอกว่าพี่โอ้วันนี้ว่างไหมพี่ อ่ะมากินกาแฟกัน
พูดคำว่ากินชวนกินกาแฟ
ใช่ครับชวนกินกาแฟ
พี่โอก็โอเค
แต่เขาถือเสื้อปุ๋ยมา ผมก็งงกินกาแฟทำไมต้องใส่เสื้อปุ๋ย
ไม่มีเสื้อปุ๋ยอะไรเกี่ยวกับกินกาแฟ
เออแห่เหอะอะไรเต็มไปหมด
มีแห่ด้วย
มีแห่ด้วย
ใช่ครับ
มีแห่ด้วย
ครับ
พอเรารู้ตัวแล้วว่าเราเนี่ยเพียบพร้อมแล้วเราทำยังไงคุณมาริโอ
ไม่ทันแล้วคุณเฟิร์นเพราะผมต้อง ตามน้ำแล้ว ผมต้องถ่ายต่อแล้ว
แต่ก็สามารถทำยอดให้เขาถล่มทลาย
โอ้มากๆต้องขอบคุณพี่โอเลยครับ
60 ล้านวิว ขอบคุณมีอะไรจะขอบคุณคุณมาริโอไหมคะ
ขอบคุณครับ brother
ก็ไม่มีอะไรมากครับขออวยพรพี่โอแล้วกันครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยผีป่าผีเขาเจ้าสางนางไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักที่รักษาแห่งนี้นะครับผมขอให้ดลบันดาลให้พี่มีความสุขความเจริญนะครับผมแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
นะครับผมภยันตรายใดๆอย่าได้ก้าวก่ายขอให้พี่มีความสุขมากนะครับสาธุ
ตอนนี้แฟนอินเตอร์เกาหัวแควกแควกเลยนะ
สา
สาธุค่ะ
จ้ะ
แฟนอินเตอร์งงมันคุยอะไรกันวะมีทาบทามน้องพรีนไหมเร็วๆนี้โปรเจกต์ทาบทามน้องพรีนไปใส่เสื้อ
ครับ
มาเด้อ
ปุ๋ยไหม
มีครับ
อุ้ยมีแล้ว
เดี๋ยวจะชวนน้องฟรีนไปกินเค้กทีเนี้ย
กินเค้ก
ใช่ฟรีนว่างไหมไปกินเค้กกันใช่
ง่ายๆอันนี้ชวนกินกาแฟ
ใช่ครับ
นี่ชวนกินเค้ก
ใช่ครับพี่
แต่ท้ายที่สุดแล้วคือ
อาจจะพาไปขวหนูอะไรเงี้ยฮะ
ควรดู ฟรีนไม่รู้จักหัวหนูคุณอ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า มีการเปิดเผยเรื่องอายุด้วย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเซียนหรั่งเนี่ยอายุเท่าไหร่นะคะใน
คุณจะคุยกับผมบ้างไหมฮะเนี่ย
นี่ไง
อ๋อโอเคโอเค
ถามอาร์ตนี่เดี๋ยวนะถามอาร์ต
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เขาบอกว่าในเรื่องเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าในคลิปเนี่ยมีการเปิดเผยเรื่องอายุว่าเซียนหรั่งเนี่ยอายุเท่านี้
ครับผม ครับ
อายุเด็กกว่าพี่โออีก
ครับ
ครับ
เราดีกว่า
ครับ
เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรมาคะ
เมื่อเช้ากินข้าวกับขี้อะไรอะไรส่งอะไรมาเนี่ย ครับ
เขาบอกว่าให้ถามพี่อาร์ตหน่อยว่าจริงๆอายุพี่อาร์ตเด็กกว่าพี่โอหรือเปล่าเดี๋ยวก็
ผมเด็กกว่าโอ้2 ปีครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงฮะ
เด็กกว่าพี่โอ2 ปีได้ไง
ผมเด็กกว่ามาริโอ2 ปี
2 ปีไหน
มาริโอปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
36ฮะ
36 ผม34
งั้นพี่ก็เด็กกว่าเฟิร์นอีกดิ
ใช่
โอ้ยอาร์ต
เออว่าไงครับ ครับ
ก็ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
เอะอะก็ไม่เคารพแล้ว ผมอายุเยอะสุดในน้องๆทั้ง3
บ้า
คนครับ
ครับ
พูดถึงเคมีดีกว่าอันนี้ไม่ถามคุณละถามพี่โอ
ครับ ผมไม่ต้องพูดเลยเหรอฮะ
หมดแล้วเพราะคำถามอาร์ตหมดแล้วถามพี่โอ
โอเคได้ฮะ ได้ครับได้ครับ
ครับ
ก่อนจะมารวมตัวกันพี่โอเนี่ยมีทีมแบบเวลาเล่นภาพยนตร์อะไรก็จะมีแก๊ง
ครับ
วันนี้เป็นแก๊งไรเดอร์มีเซียนหรั่งมีน้องฟรีนแล้วก็มีพี่อาร์ต
ครับ
เคมีกว่าจะรวมตัวกันมันยากไหมคะกว่าจะต้องต่อกันติดเนี่ยมันใช้เวลาไหม
กว่าจะคุยกันรู้เรื่องก็นานแล้วฮะ
ใครคะที่คุยยากสุด
เซียนอาร์ตนี่แหละฮะ
เซียนอาร์ตแล้วทั้งคู่
ครับ ทั้งคู่ทั้งเซียนหรั่งพี่อาร์ตเลย
แต่เขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วพอออกมาเป็นภาพยนตร์เคมีของทั้งสี่ท่านเข้ากันมาก
คือมันค่อยๆครับอย่างวันแรกก็แบบว่ามันค่อยๆซึมซับความเป็นไรเดอร์ด้วยเพราะว่าวันแรกที่เราถ่ายเราจะไปถ่ายกันตรงที่เป็นแบบสถานที่ไรเดอร์ของเราเลยมันก็จะ
ที่เขาไปส่งหลอนๆกันจริงๆอะนะ
ไม่ใช่ครับเป็นที่รวมตัวกัน
อ๋อที่รวมตัว
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าเจอกันแล้วก็รู้สึกว่าค่อยๆใช่
ค่อยๆปรับตัวกันไป แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณบอกออกมาเป็นภาพยนตร์คือเข้าขากันมาก
กลมกล่อม
ส่งมุกกันโยนรับมุกกันโบ๊ะปะ
โบ๊ะบะ ครับ
ใช่
โบ๊ะบะเลยใช่
ใช่เลย
ประธานโทษนะฮะ
ค่ะ
ในงานไม่ตลกเลยเหรอครับเนี่ย ทำไมนิ่งกันขนาดนี้ครับเนี่ย
เขาตลกค่ะ
ตลกนะฮะ
แต่ว่าเขาตลกในใจ
อ๋อ
เขาเตรียมไปตลกกันในโรงภาพยนตร์
เฮฮาในใจ
ใช่ค่ะ
ไม่ตลกในโรงโอเคได้ครับ
เตรียมไปตลกในโรงภาพยนตร์อุ้ยมีคำถามถามพี่อาร์ตค่ะ
ผมเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ให้เดินขึ้นข้างหน้านะครับ
เดินขึ้นข้างหน้าทุกคนเลยค่ะ
เชิญค่ะน้องฟรีนค่ะต้องดูแลดีแฟนคลับเยอะนะครับ
ถามพี่อาร์ตบ้างดีกว่า
อ่ะถามว่า
เรื่องราวในที่นี้เนี่ย เขาบอกว่าคิดว่าการถ่ายทำเรื่องนี้น่าจะเจอผีแบบสวนกันเจอกันกี่ตนดีคำถาม
คำถามหรือปาฐกถาครับทำไมมันดูเกรงแข็งเกรงขนาดนั้น
เกี่ยวกับเรื่องผีในเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องผีเหรอ
ประสบการณ์อย่างเงี้ยใน location ที่ไปถ่ายโรงพยาบาลร้างมีผีจริงไหม
คือเอาจริงอย่างนี้ครับถ้าคนที่ได้เข้าไปดูนะฮะในนั้นจะเป็น location ที่น่ากลัวมากๆเริ่มต้นจากการถ่ายทำที่
ครับ
โรงพยาบาลร้าง
ค่ะ
ใช่ฮะ
ซึ่งมันอยู่ใจกลางเมืองผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ด้วย
ครับ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นในภาพยนตร์แน่นอน
ค่ะ
ป่าช้ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอนมันไม่ใช่หนังผีถูกไหมฮะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคำว่าผี
อืม ค่ะ
คุณจะได้เห็นในโรงภาพยนตร์นี้แน่ๆ
อ่า
นะครับ ก็ซึ่งมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ มันเป็นความน่ากลัวที่คุณสามารถรับได้แล้วก็น่ารักไปด้วยกันด้วย
ค่ะ ถูกต้อง อย่าเพิ่งฝากเดี๋ยวจะให้ฝากตอนท้าย
ไม่ได้ฝากครับ นี่แค่เกริ่นหัวเท่านั้นเอง
ห้ามฝากนะ
นี่เกริ่นหัวเลย
เดี๋ยวฝากพร้อมกัน
ได้เลยครับ
ถามทุกท่านเลย
ว่าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่อาร์ตอะพูดมาแล้วว่าในเรื่องนี้มีความเด่นชัดของเรื่องเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องผี
ครับ
location ความสนุกสนานการเป็นไรเดอร์เรื่องจริงที่เอามาผสมรวมกันอะไรอย่างนี้ MVP ของเรื่องนี้ให้แต่ละคนคิดว่า MVP ของเรื่องนี้คืออะไร
เอาผมก่อนเลยไหม
เอาเซียนหลังก่อน
โอเคได้เลยครับ
MVP ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เข้าใจบอก MVP นะ
มัน MVP นี่คือ Movie Partner หรือเปล่าครับพี่
งั้นเอาพี่อาร์ตก่อนดีกว่า เอาพี่อ่อนดีกว่าเพราะว่าไม่น่าได้อะไรแต่ตรงนั้น
MVP
เออ
สำหรับผมนะ
ค่ะ
ไม่ได้ตอบเอาใจว่าแฟนคลับเยอะนะ
เอาดี
สำหรับผมคือน้องฟรีนจริงๆคือมาริโอก็น่ารักมากครับทุกคนครับเวลาเราเข้าไปที่ซีนอะไรเงี้ยมาริโอจะแบบเฮ้ยพี่อาร์ตเอาพี่เราเต็มที่พี่เราสู้พี่เพื่อจะได้หนังให้มันดีที่สุด
ๆค่ะ ค่ะ
เซียนหลังนี่คือเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มาก่อน
อ่า
ก็จะคอยบอกให้พี่ซีนแบบนี้ควรเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่หนึ่งคนที่น่ารักมากๆนั่นคือน้องฟรีน
ค่ะ อ่า
จะพูดคำติดปากหนึ่งคำ
คือ
พี่อาร์ตเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะซึ่งผมเพิ่งออกมาจากซีนนั้น
อ่า
แต่น้องฟรีนก็นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์
ค่ะ
เราก็บอกผมว่าพี่อาร์ตเก่งมากๆนะเราก็นึกว่าเฮ้ยอ๋อการแสดงเราในซีนนั้นน่ะเก่งมากๆนะ
ให้กำลังใจ
อ่ะซีนที่สองฟรีนก็บอกเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะ
อ่ะ
กูเล่นดีแน่
ใจฟู
มาละกำลังใจมา
ๆกูได้รางวัลแน่ๆกูได้รางวัลแน่ๆวันนั้นทุกคนฮะผมขี้แตกครับ
อ่ะซีนสาม เอ้า
ฟรีนบอกเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะ
อ่า
เก่งมาก
เก่งมาก
ใช่เก่งมากๆนะนี่ไงเขาพูดถูกต้องเก่งทุกคน
ๆใจเย็นลูก
ใช่อ่ะ
อะไรนะครับ
ฟรีนเก่งมากเขาบอกงี้
อ่ะเรื่องที่กูเล่าจบทันทีเลย
ฟรีนเก่งมาก
จังหวะพังทันทีเลยจังหวะกูพังเลย
เออ
เดี๋ยวก็เก่งมาก
ก็
เก่งมากๆนะโอเคใช่ครับใช่ครับ
น้องฟรีนอ่ะให้กำลังใจคุณแฟนคลับเขาก็ให้กำลังใจน้องฟรีนอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่ อาจารย์ฟรีน ขอบคุณฟรีนและแฟนคลับฟรีนทุกคนด้วยเก่งเก่งมากๆนะ
อ่า เออถามฟรีนมากดีกว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
MVP ของเรื่องนี้ที่ทุกคนจะต้องเข้าไปดูแล้วเจอคืออะไรคะพี่ว่า
หนูใช้คำว่า อร่อยครบรสแล้วกันค่ะ
อร่อยครบรสอ่ะ
ใช่
อร่อยครบรสเสียงกรี๊ดค่ะเชิญค่ะ โอเคค่ะเสียงกรี๊ดพอแค่นี้ค่ะต่อค่ะ
สุดยอดนะครับเล่าตั้งนานไม่เห็นมีเสียงกรี๊ดเลยอร่อยครบรสนี่เลยเหรอครับ
ดี
โอเคครับ
ดีดีดียังไงบ้างฟรีน
คือฟีรู้สึกว่ามันเป็นหนังผีที่มันไม่ใช่ความน่ากลัวอย่างเดียว มันมีทั้งโรแมนติก
ค่ะ
มีดราม่า แล้วก็มีความสนุกของพี่ๆทั้งสามคนด้วย มันเป็นเคมีที่แบบ ฟินว่าคนดูน่าจะได้ดูแล้วก็ ตลกแล้วก็หัวเราะแล้วก็ยิ้มไปกับหนังเรื่องนี้แน่นอน มันครบรสจริงๆครบรส
อร่อย ครบรส เก่งมากๆนะ
เก่งมากๆนะเก่งมากๆนะ
ใช่
เก่งมาก
พี่โอเก่งมากพี่โอคะ
MVP ของเรื่องครับ
จ้ะ
จริงๆมันให้ยากครับ แต่ว่าให้ได้ผมให้เซียนหลังแล้วกัน
อุ้ย ตกใจแต่คนนู้นตกใจ
เพราะว่าเซียนหลังเนี่ยคือกองเขาเลิกแล้วครับ ทุกคนแบบคือ
ค่ะ ก็กลับกันแล้วพักผ่อนกันแล้ว
เขากลับกันแล้ว พวกผมก็ถ่ายกันต่อ แต่เซียนหลังเนี่ยไม่ใช่แค่วันเดียวทุกวัน
ค่ะ ทุกวันที่เป็นแบบนี้
ทุกวันตอนเที่ยงเขาจะไปตำแตงให้กิน เขาจะไปตำปูปลาร้าให้น้องให้พี่ๆเพื่อนๆกิน อันนี้คือนอกจากเป็นนักแสดงแล้วเป็นคนที่
ความทุกข์ ค่ะ
take care ดีมาก
เรียกได้ว่าเป็น MVP
MVP ของไรเดอร์
ในหัวใจพี่โอเลย
อย่า จะ
น้ำตาจะไหลนะน้ำตาคอนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้กลับไปคุยกับเมียไงนะบ้านช่องไม่กลับนะเดี๋ยวหลังนะ คำถามคุณแล้วค่ะคุณไม่ได้ตอบเมื่อกี้นี้
ครับผม
MVP ของเรื่องนี้จุดเด่นที่คุณรู้สึกว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบ เราจะได้เห็นเราพลาดไม่ได้มันทัชใจ
ผมว่า MVP ของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งครับ
ค่ะ
มันคือทุกคนครับ
ตอบดีมาก
ใช่ครับ มันคือทุกคนที่ลงความพยายามแล้วก็
ค่ะ
สนุกกับงานให้เต็มที่แล้วก็ ผลออกมามันก็จะ ทุกคนจะได้เห็นว่าทุกคนเต็มที่แค่ไหน
มีอะไรจะอวยพรหรือว่าจะให้พรกับคนที่จะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมคะ
ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยผีป่าผีเขาเจ้าสางนางไม้นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหน้าที่แห่งนี้นะครับผมขอให้ดลบันดาลให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
กัน
เดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ ออกไปไหนมาไหนอย่าได้มีภยันตรายใดๆมาก้าวก่ายนะครับขอให้ตื่นมามีแต่สตังค์เต็มถุงอาญะกันทุกผู้ทุกคนนะครับสาธุครับผม
ขอบคุณครับหลวงพ่อ
สาธุค่ะทุกคนรับสาธุโอเค
หลวงพ่อโน่
อ่ะวันนี้เราได้พูดคุยกับสี่นักแสดงไปแล้วแต่มีหนึ่งท่านที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงก็ต้องเชิญเขามาพูดคุยเนาะ
ครับ
ใครฮะ
พ่อดิฉันบ้างคะ พ่อไปผู้กำกับสิคะ
ผมแค่ ถามชงให้คุณได้พูดต่อครับ
ลุงลงมาเหรอฮะ
ลุงลงไม่มาลุงลง
ลุงลงมาเหรอฮะ
ไปขายลูกชิ้นหมูหันอยู่ค่ะ
เอา
ครับ
ขายลูกชิ้นขายน้ำพริกค่ะซื้อได้ใน TikTok นะคะค่าต่อค่ะ
ท่านถามใครฮะเป็นใครฮะคุณเฟิร์น
ขอเรียนเชิญนะคะผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะบนเวทีขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณกังฟูนิติวัฒน์ชนวนิช สิริค่ะ พี่กังฟูสวัสดีค่ะพี่กังฟู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างชื่นใจไหมเราจะได้ชมกันครั้งแรกกับภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์
ดีใจมากนะครับ
ค่ะ
คนมากันเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็
มาเชียร์เรา
แฟนคลับผมนะฮะขอโทษด้วยครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับพี่อาร์ตขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ค่ะ ก็ ลุ้นไหมเราแอบดูอะไรยังไงมาเยอะแยะมากมายเนี่ยคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ดูจน ทุกอย่างจนครบแล้วครับ แล้วก็มั่นใจว่าจะทำความสนุกให้กับทุกคนได้ครับ
ค่ะ
เต็มที่มากครับ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่เขารอจะมาชมทีมงานทุกท่านรวมไปถึงนักแสดงหลักนักแสดงเสริมทุกคนในภาพยนตร์เรื่องนี้พี่กังฟูในฐานะผู้กำกับมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าทุกคนตั้งใจทำหนังเรื่องนี้กันมากๆนะครับ แล้วก็มีความอยากจะเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนมากๆ แล้วก็อยากให้ดูด้วยความลุ้นระทึกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากเชียร์เรื่องไรเดอร์ด้วยนะครับ
ปรบมือค่ะปรบมือได้ค่ะ
มีความลับหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกครับ พี่กังฟูเข้าไปในห้องตัดต่อจนตอนนี้เลิกกับภรรยาแล้วนะครับ
หรอคะ
ใช่ครับเพราะไม่กลับบ้านกลับช่องเลย
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ห้ามอ่ะ
ผมก็เลิกพร้อมๆกับเขานะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ฝาก
ทำไมเงียบขนาดนี้ครับเนี่ยที่เนี่ยไม่ห่างเลยเหรอครับ
ค่ะเก็บไว้ฮาในโรงค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
คือการขำมันใช้พลังงาน
ใช่ครับ
มันเหนื่อยค่ะถ้าขำอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่มั่นใจแล้วผมไม่เล่นมุกกันดีกว่าครับเชิญคุณเฟิร์นดีกว่าครับ
ให้ฝากภาพยนตร์แล้วด้วยกันค่ะเพราะว่านี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแล้วเพราะ2 ทุ่มเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกัน
ได้ครับ
ให้นักแสดงทุกท่านนะคะเมื่อกี้พี่กังฟูฝากแล้วเนาะให้นักแสดงทั้ง4ท่านฝากเลยว่าเราจะได้รับชมความสนุกสนานอะไรแล้วพลาดอะไรไม่ได้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เชิญคุณอาร์ตมารุตก่อนเลยค่ะ เชิญจ้ะ
ครับเอาเป็นว่า ทุกๆคนที่ทำงานเครียดกันมาทั้งปีละ เรียนหนังสือเครียดกันมาทั้งปีละเรามาปลดปล่อยทิ้งร่างทิ้งสมองกับความสนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนครับไปดูกับแฟนไปดูกับเพื่อนไปดูกับกลุ่มที่คุณรู้สึกว่า มันจะสร้างความสุขให้คุณได้ รับประกันได้เลยว่ามันสร้างความสุขให้กับพวกคุณได้แน่นอน ไรเดอร์ครับฝากด้วยครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเซียนหลังก่อนค่ะเซียนหลัง
ครับผมก็ อันนี้ก็สิ้นปีแล้วนะพี่
จ้ะ
อันนี้ก็สิ้นปีแล้วทุกคนก็คงจะเหนื่อยกันมาทั้งปีนะครับผมนะฮะขอให้เราเป็นความสุขเล็กๆในปลายปีนี้สำหรับทุกคนแล้วกันครับผมนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องฟรีนน้องฟรีนน้องฟรีนเชิญค่ะ
ก็เป็นอีกภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ฟรีนรู้สึกว่าฟรีนภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อยากฝากทุกคนนะคะ รับชมภาพยนตร์ด้วยกันรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนค่ะ มีทุกความรู้สึกเลยห้ามลุกออกจากโรงค่ะ ฝากด้วยนะคะไรเดอร์ค่ะ
เย้ สุดท้ายค่ะอยากให้คุณมาริโอฝากเป็นคมๆแล้วก็เป็นแบบพูดเป็นคำแล้วเรารู้สึกว่าพลาดไม่ได้เลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้แบบต้องดูแล้วทัดใจแล้วแบบเชิญค่ะ อย่ากดดันค่ะอย่ากดดันคุณทำได้ค่ะ
คือผมมีความสุขมากครับในการที่ได้ มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็คิดว่าความสุขในกองทุกๆอย่างครับคงจะส่งต่อเข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขหัวเราะไปด้วยกันครับแล้วก็จิกหมอนไปด้วยกันด้วย
ค่ะ
ครับ10 ธันวาคมครับ
ทัดใจมากค่ะปรบมือดังๆให้คุณมาริโอค่ะ สุดยอดมากๆ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะสำหรับผู้ที่หย่อนชื่อลงไปในกล่องไรเดอร์ตอนลงทะเบียนตอนต้นงานเนาะเราจะร่วมรุ้นกันนะคะ เพราะวันนี้ของรางวัลที่เราจะได้รับก็คือ หมวกกันน็อกครึ่งใบพรีเมียมหมวกกันน็อก
ครึ่งใบเหรอฮะใส่ยังไงครับคุณเฟิร์น
หมวกกันน็อกครึ่งใบพรีเมียม
อ๋อครับ
เขาเขียนมาอย่างนี้อ่ะส่งความหลอนให้กับทุกการขับขี่นะคะ กับคอลเลกชัน a w e x X Rider วันนี้เรามาแจกทั้งหมด 3 รางวัล เดี๋ยวเราจะให้ ผู้ ครึ่งใบไงครึ่งใบ
อ๋อคือครึ่งใบคือมันไม่มี
ไม่ใช่ครึ่งนี้
ไม่ใช่ครึ่งนี้โอเค
ครึ่งนี้
ก็กำลังคิดอยู่ว่าเวลาล้มกูล้มได้ด้านเดียวเหรอวะ
ครึ่งใบนี้อาร์ต
เขายังบวกครึ่งใบพี่
ผมเป็นคนจับแล้วฮะโอเคฮะ
ให้ผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ คุณอาร์ตค่ะ เชิญค่ะ
ส่งคุณวุฒิเลยนะใบเดียวนะครับได้ครับพี่
ค่ะ ใบครึ่งใบค่ะ ครึ่งใบ คุณประกาศชื่อเลยค่ะ โอ้โห ถ้าอย่างนี้คุณให้ไรเดอร์ไป
คุณชุติมนต์ ลา
เธอได้สักที
ลาบสิริ
ลาบสิริ พา
นิชกุลราบสิริพานิชกุลครับ
เบอร์โทรลงท้ายด้วย
667ครับ
667 สังกัด
สังกัด วีดกัญชานะครับกัญชาเอนเตอร์เทนเมนต์
วิไม่ใช่ VN
อ๋อครับวีดเอ็นครับขอโทษครับ
VN อ่ะ คุณชุติมนต์เชิญค่ะ คุณชุติมนต์อยู่ในงานนี้หรือเปล่าคะ
อยู่ไหมครับ
คุณชุติมนต์คุณได้รับหมวกกันน็อกครึ่งใบนะคะ เป็นคอลเลกชั
จากทีมงาน คอลเลกชันนะ
นนะคะของ a w e x X Rider ได้อ่ะใครที่ได้นะคะ ก็ไปรับที่ตรง บริษัท a w e x นะคะ
ไม่ใช่ครับข้างหน้าข้างหน้า
โต๊ะลงทะเบียนโต๊ะลงทะเบียนอ่ะต่อไปเมื่อกี้นี้
โอเคฮะ
คุณ
พี่
การสิริเพ้งชัยเจริญครับ
คุณการสิริอยู่ไหนคะ คุณการสิริมีสังกัดไหมคะคุณโน่
ได้เป็นครึ่งใบ
คุณการสิริไม่มีสังกัดครับ
เป็นฟรีแลนซ์เนาะ
ฟรีแลนซ์
คุณการสิริอยู่ไหนจ๊ะ
ยกมือได้เลยนะครับ
คุณการสิริไม่อยู่นะคะอ่ะ คุณการสิริไม่อยู่ทำไงคะ
เป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบขวาเอาไปประกอบกันเองนะครับ
Cancel เดี๋ยวโทรไปหาคุณการสิรินะครับ
เดี๋ยวโทรหาเพราะเรามีเบอร์โทรต่อไปเซียนหลังค่ะ
ครับผม
คนท่านสุดท้ายค่ะ
6446 100คูณ100ของไรอัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
อันนั้นเลย
อันนั้นหวยครับ
อ๋อ
อันนั้นงวดนี้ค่ะ
อันนั้นหวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
อะไรคะ
คุณพรชิตาวงสุวรรณครับผม
คุณพรชิตาอยู่ไหนคะ
จาก Movie for You ครับ
We for you คุณพรชิตาเดี๋ยวเราโทรศัพท์กลับไปหานะคะ
มีเบอร์ด้วยมีเบอร์ด้วยพี่
คุณพรชิตามีเบอร์ด้วยเพราะเดี๋ยวเราโทรไปไงแต่เราไม่บอกเบอร์เพราะเดี๋ยวมีคนโทรไปหาคุณพรชิตาวุ่นวายไปหมดเนาะ
ได้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวทั้ง3ท่านนะคะ จะได้รับนะคะ เป็นของรางวัลหมวกกันน็อกครึ่งใบ
เป็นครึ่งใบซ้ายและครึ่งใบขวาครับไปประกอบกันเองนะครับครับ
ไม่ใช่ครึ่งใบพรีเมียมนะคะ กับคอลเลกชัน a w e x Rider นะคะ ทุกคนพร้อมที่จะดูภาพยนตร์หรือยังคะ
พร้อมมากๆครับคุณเฟิร์น
พร้อมแล้วครับ
แต่ก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์พร้อมกันยังไม่หมดค่ะ
ครับ
วันนี้เรามีออเดอร์พิเศษ
อุ๊ยยังไงฮะ
เป็นออเดอร์พิเศษสุดๆ ที่จะมาส่งตรงให้กับนักแสดงบนเวที ถ้าพร้อมแล้วไรเดอร์เชิญได้เลย
ขอบคุณครับ
เรามาร่วมร้องเพลง Happy Birthday คุณมาริโอกันค่ะ Happy Birthday to you
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. ขอเสียงปรบมือดังๆพี่มาริโอหน่อยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวให้พี่กังฟูอวยพรสั้นๆอวยพรพี่มาริโอสั้นๆ
อ๋อ ขอให้ พี่โอมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากกับสัญญาของเราที่ให้กันไว้
ครับ ได้
เขามีสัญญา
ได้เลยครับพี่ฟูขอบคุณครับ
ขอบคุณนะสิ
โอเคค่ะเอาละขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยอบอุ่นมากๆนะคะทั้งสื่อมวลชนที่มาร่วมงานเพื่อนๆในวงการนะคะแฟนคลับต่างๆที่มาให้กำลังใจแน่นไปหมดเลยอีกไม่กี่นาทีนะคะเราจะได้เห็นพวกเขาพร้อมๆกันนะคะบนจอใหญ่กันแล้วในโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์วันนี้ต้องขอขอบคุณนักแสดงและผู้กำกับนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันบนเวทีด้วยนะคะแต่ยังไม่ต้องลงไปนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพความประทับใจร่วมกันนะคะอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงค่ะขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหาร
ขอบคุณมากครับ
partner น่ารักน่ารักทุกท่านนะคะที่ ใกล้แล้วนะคะตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคะ อีก15นาที วันนี้เราเปิดให้ชมกันหลายโรงภาพยนตร์เลย ขึ้นไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะและฝากไว้ด้วยนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่ภาพยนตร์เรื่อง Rider จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์เลย10 ธันวาคมนี้นะคะไปร่วมชมพร้อมๆกันกับความสนุกสนานประสบการณ์นะคะของไรเดอร์ชุดนี้ด้วยว่าจะสนุกสนานแค่ไหนค่ะ การนี้ค่ะ ขออนุญาตขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ partner ด้วยนะคะที่ร่วมกันสนับสนุนและเคียงข้างภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะเราจะ Delivery ความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน ขอเรียนเชิญค่ะคุณเตือนใจเตชะรัตนประเสริฐรองประธานบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ร่วมค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวทุกท่านนะคะผู้สนับสนุนหลักนะคะและผู้ พันธมิตรใจดีของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะจะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะ และขอเรียนเชิญนะคะนักแสดงที่ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทั้งหมดทุกท่านเลยนะคะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันหลากหลายฝ่ายมาก นะคะ ต้องรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันและทำให้ผลงานเรื่องนี้ออกมา เฟิร์นนะคะในนามของตัวแทนสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะต้องขอขอบคุณนักแสดงทุกท่าน partner สื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะคะ และกำลังใจที่มาร่วมเชียร์กันในวันนี้อย่างอบอุ่นมากๆเฟิร์นขออนุญาตขอฝากภาพยนตร์ไทยเรื่องล่าสุดนะคะจาก 4 นักแสดง คุณมาริโอ น้องฟรีน คุณโน่ และคุณอาร์ตมารุตนะคะ ที่ถ้าได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยรับประกันได้เลยนะคะว่า คุณจะหลงรักพวกเขาไปมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน มาดูกันว่าเมื่อไรเดอร์ต้องเจอผี งานนี้ใครจะอยู่ใครจะวิ่ง ย้ำอีกครั้งนะคะว่าฉายจริงวันแรกวันพรุ่งนี้ 10 ธันวาคม ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัด ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า มาม่าอร่อย และผู้ร่วมสนับสนุนภาพยนตร์ค่ะ บริษัทปอนรงค์แอนด์ PNI จำกัด บริษัทแคนนอนมาร์เก็ตติ้งไทยแลนด์จำกัด และโฮเลนร่วมด้วยโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์แห่งนี้นี่เองค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ เราฉายจริงกันวันพรุ่งนี้วันแรกนะคะ 10 ธันวาคมทุกโรงภาพยนตร์ ใครที่ชมภาพยนตร์แล้วชื่นชอบ ชื่นใจ อยากรีวิว ฝากด้วยนะคะ วันนี้เราแฮชแท็กด้วยกัน3แฮชแท็กแฮชแท็กแรกนะคะแฮชแท็กไรเดอร์แฮชแท็กที่2 Rider Movie และไรเดอร์เจอผีต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านและนัก